นครเชียงใหม่นะครับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักอย่างที่บอกไปครับว่าก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการเร่งนำเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ครับ ฝนที่ตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดต่อเนื่องหลายชั่วโมงนะครับก็ส่งผลให้น้ำเอ่อล้นท่วมบริเวณช่วงถนนเวียงพิงถนนศรีปิงเมือง ในพื้นที่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่ระดับน้ำสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับรถเล็กก็สัญจรลำบากมีรถที่จอดเสียข้างทางร้านค้าร้านอาหารที่อยู่ริมทางเนี่ยก็ได้รับผลกระทบบางแห่งก็ต้องปิดร้านไปนะครับในวันนี้รวมไปถึงพี่น้องประชาชนเองต้องมีการเดินลุยน้ำไปทำงานซึ่งเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการเร่งนำเครื่องสูบน้ำต่อท่อขนาดสิบนิ้วระบายน้ำออกจากพื้นผิวจราจรสู่คลองธรรมชาติคาดว่าหากไม่มีฝนตกหนักเพิ่มเติมสถานการณ์ก็อาจจะเข้าสู่สภาวะปกติในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ค่ะอันนี้คือเป็นภาพที่เราได้ไปเก็บภาพมาต้องบอกว่า
อืม